พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ พระราชดำรัสเสด็จพ่อร.5ติดข้างฝาไว้บนหัวนอนลูก ปลูกจิตสำนึกได้ดีนักแล RRL TV ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ เจ้าพ่อปากน้ำสมุทรปราการ วัฒนาอัศวเหม วัฒนาอัศวเหม หรือมังกรจะซ่อนยาวหรือไม่ ดูเหมือนว่าเส้นทางการเมืองของเจ้าพ่อปากน้ำจะสวยงดงาม เล่าให้ใครฟังก็สุดภาคภูมิใจอย่างตรีตราไก่ ตำแหน่งสุดท้ายของวัฒนาคือ เก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทย ช่วงปี 2540 ถึง 2544 แต่พอช่วงรอยต่อที่พรรคไทยรักไทยกำลังเข้ามาเทคโอเวอร์หัวใจประชาชน ช่วงการเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2544 วัฒนาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาพรรคราษฎร แต่พรรคได้สสเพียง 3 คนเท่านั้น วัฒนาจึงตัดสินใจวางมือทางการเมือง จนมาถึงการเลือกตั้ง 2548 วัฒนายกพรรคราษฎรให้พลตรีสนั่นขจรประสาท ก่อนเปลี่ยนหัวใหม่เป็นพรรคมหาชน โดยตนเองไปนั่งประธานที่ปรึกษาพรรคและให้ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นหัวหน้าพรรค ภายหลังฉากการเมืองของวัฒนาจึงจบลงแต่เพียงเท่านั้น ปล่อยให้ทายาทโลดแล่นต่อไปทั้งพิบูล พูนผลอัศวเหม ที่ตามติดบิดาในสนามการเมืองใหญ่มาก่อนอยู่แล้ว ขณะที่บุตรคนเล็กชนสวัสดิ์ก็โลดแล่นอยู่สนามการเมืองท้องถิ่น เรียกว่าลีลาทั้งบูบุญกันทั้งนั้น แต่แล้ว ต่อมาในช่วงปี 2551 วัฒนา ถูกประชาชนตัดสินว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตโครงการบำบัดน้ำเสียคลองด่าน ใน2คดีด้วยกัน ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย สมัยรัฐบาลชวนหลีกภัย คือ 1. การใช้อำนาจโดยมิชอบ รวบรวมที่ดิน นำไปออกโฉนดทับที่สาธารณประโยชน์รวม 5 แปลง 1,903 ไร่ โดยมีการปั่นราคาขายที่ดินจาก 100,000 บาทต่อไร่ เป็น 1.1 ล้านบาทต่อไร่ 2. ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ผลักดันเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการ เอื้อประโยชน์ให้กับพวกตัวเอง รวมทั้ง ที่ดินเป็นผืนเดียวที่ทำให้กิจการร่วมค้า NVPK SG ชนะการประมูลและการเพิ่มวงเงินโครงการ จาก 13,612 ล้านบาท เป็น 22,955 ล้านบาท ทั้งนี้ ในเอกสารของประชาชน ได้ระบุสายสัมพันธ์ระหว่างวัฒนา กับยิ่งพันธ์มนสิการ ผู้ผลักดันโครงการนี้ ซึ่งเสียชีวิตแล้ว โดยเฉพาะการเป็นสสกลุ่มงูเห่า ร่วมกันตรงนี้เองกลายเป็นช่องทางให้บริษัทเอกชน ที่วัฒนาถือหุ้น2แห่ง ได้แก่บริษัท ปลามบีช ดีเวล็อปเมนต์จำกัด และบริษัทคลองด่านมารีนแอนด์ฟิชเชอรี่จำกัด เข้าไปกวานซื้อที่ดินเพื่อใช้ในโครงการนี้แต่เพียงผู้เดียว สำหรับคดีแรก ประชาชน มีมติเมื่อปี 2550 ชี้มูลความผิดวัฒนากับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินอีกจำนวนหนึ่ง ในฐานใช้อำนาจข่มขืนใจ หรือจูงใจให้ราษฎรขายที่ดินให้ และออกเอกสารสิทธิ ที่ดินโดยมิชอบ ลุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์ ซึ่งในการไต่สวนคดี ที่จริงวัฒนาไม่ได้หลบหนีตั้งแต่แรก ที่เกิดเรื่องโดยวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2551 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดสืบพยานโจทก์นัดแรก และสืบพยานจำเลยวันที่ 28 มีนาคม 2551 ต่อมา 17 เมษายน 2551 ศาลนัดไต่สวนพยานจำเลยครั้งสุดท้าย วัฒนาเดินทางมาร่วมการพิจารณาคดีเป็นครั้งแรก หลังจากขอเลื่อนเข้าไต่สวนมาแล้วหลายครั้ง ด้วยข้ออ้างป่วย มีอาการสับสนเฉียบพลัน หลงลืม สูญเสียความทรงจำชั่วคราวเนื่องจากอาการโรคเส้นเลือดอุดตันที่ก้านสมอง ต่อมา 8 พฤษภาคม 2551 วัฒนา เบิกความต่อศาลยืนยันความบริสุทธิ์ หากทำผิดจริงให้ลงโทษประหาร ซึ่งเป็นโทษสูงสุด และยืนยันด้วยว่า ในวันพิพากษาจะมาฟังแน่นอน ไม่หลบหนีไปไหน เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด กระทั่งวันที่ 9 กรกฎาคม 2551 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นัดพิพากษาคดีดังกล่าว แต่วัฒนาไม่มาปรากฏตัว จนมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2551 ให้จำคุกวัฒนา 10 ปี พร้อมกับออกหมายจับ เพื่อติดตามตัวจำเลยมารับโทษ ทั้งนี้ในวันนั้น หม่อมหลวงไกรฤกษ์เกษมสันต์ ผู้พิพากษาอาวุโสเจ้าของสำนวน พร้อมองค์คณะ 9 คน ได้อ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้อง วัฒนาอัศวเหม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ใช้อำนาจในตำแหน่ง โดยมิชอบ ข่มขืนใจหรือจูงใจให้ผู้อื่นร่วมออกโฉนดที่ดิน 1,900 ไร่ ทับคลองสาธารณประโยชน์ และที่เทขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นที่สงวนหวงห้าม นำไปขายให้กรมควบคุมมลพิษ เพื่อก่อสร้างโครงการบำบัดน้ำเสียตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ โดยการอ่านคำพิพากษาครั้งนี้ใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงศาลฎีกา มีมติ 8-1 เห็นว่า จำเลยใช้อำนาจ ข่มขืนใจ หรือจูงใจเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการ สาขาบางพลี ออกโฉนดที่ดินพิพาทให้แก่จำเลย ในนามบริษัทปาล์มบีชดีเวล็อปเมนต์จำกัด โดยมิชอบ โดยกฎหมาย และมีความผิดพลาดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 148 ให้ลงโทษจำคุกจำเลย 10 ปี มีครั้งหนึ่งที่ทางวัฒนา ได้ยื่นขออุทธรณ์คดีดังกล่าวแต่ศาลมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ของจำเลยไว้พิจารณาส่วนคดีที่ 2 ประชาชน มีมติเมื่อปี 2554 ชี้มูลความผิดวัฒนา รวมถึงอดีตผู้บริหารและเจ้าหน้าที่คพ.ให้ยุติการพิจารณา ในส่วนของนายยิ่งพันธ์ เพราะเสียชีวิตไปแล้ว และยกฟ้องนายสุวัฒน์ ทั้งนี้ คดีนี้ ศาลชั้นต้น พิพากษาจำคุกวัฒนากับพวกคนละ3 ปี ซึ่งวัฒนาหลบหนีคดี ศาลจึงสั่งให้ออกหมายจับ และปรับนายประกัน ขณะที่ช่วงปี 2556 ศาลอุทธรณ์ พิพากษากลับให้ยกฟ้องจำเลยที่2ถึง19 ต่อมากรมควบคุมมลพิษ ได้ยื่นฎีกาขอให้ศาลพิพากษาลงโทษพวกจำเลยด้วย ที่สุดเมื่อมาถึงวันอ่านคำพิพากษาฎีกา ครั้งที่2ช่วงวันที่ 30 พฤษภาคมผ่านมานี่เอง ที่วัฒนายังคงไม่มาตามนัดสองศาลฎีกาจึงออกหมายจับ และได้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาไปเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 จากวันนั้นจนวันนี้ ย่างเข้าปีที่ 10 แล้ว ที่คนไทยยังไม่เห็นวัฒนาอัศวเหม จะมีก็แต่ข่าวคราวที่ว่า เขายังคงใช้ชีวิตอย่างดี อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งกัมพูชา จีน ฮ่องกง มาเก๊า และนิวซีแลนด์ เช่นช่วงปี 2555 มีข่าวว่า วัฒนาไปทำวัดที่จีน โดยเขาโผล่ที่งานฝังลูกนิมิต และผูกพัทธสีมาอุโบสถวัดเหมอัศวาราม ซึ่งเป็นวัดไทย ในนิกายเถรวาทแห่งแรกในประเทศจีน ซึ่งต่อมา ในช่วงปี 2556 มีภาพวัฒนาปรากฏตัวที่มาเก๊า พร้อมกับชนสวัสดิ์และเจนนี่เทียนโพสุวรรณ นางเอกสาว ขณะที่ยังรักกันหวานชื่น ก่อนที่จะแยกทางกัน อย่างไรก็ดีในที่สุด ในวันอ่านคำพิพากษา ที่เลื่อนออกไปเป็นวันที่ 13 กรกฎาคม 2561 เราต้องมารุ้นกันอีกแล้วว่า เขายังคงไม่มาตามนัด โดยคำพิพากษาออกมาอย่างนี้ศาลแขวงดุสิต อ่านคำพิพากษาฎีกา คดีกรมควบคุมมลพิษ หรือคพ.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นโจทยื่นฟ้องวัฒนาอัศวเหม อดีตรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งหนีคดีตั้งแต่ปี 2552 ซึ่งศาลได้ออกหมายจับไว้อยู่แล้ว กับพวกบริษัทเอกชน เป็นจำเลยที่ 1-19 ในความผิดฐานฉ้อโกงการจัดซื้อที่ดินคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ เนื้อที่รวม 1,900 ไร่ มูลค่ากว่า 1.9 พันล้านบาท เพื่อก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านโดยที่ดินนั้นเป็นคลองสาธารณะ และป่าชายเลนและฉ้อโกงสัญญาก่อสร้างมูลค่ากว่า 2.3 หมื่นล้านบาท โดยเมื่อถึงเวลา องค์คณะศาลแขวงดุสิตได้อ่านคำพิพากษาของศาลฎีกา ซึ่งศาลฎีกาตำรวจตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่า จำเลยทั้ง 18 ราย มีความผิดตามฟ้องกระทำความผิดหลายกรรมต่างกันให้เรียงกระทง ลงโทษจำคุกวัฒนาเป็นเวลา 3 ปี ส่วนจำเลยอื่นจำคุกตั้งแต่ 3-6 ปี พร้อมกับปรับบริษัทที่จำเลยร่วม 7 บริษัทตั้งแต่ 6,000 ถึง 12,000 บาท เป็นอันจบคดีคลองด่าน แต่ที่ไม่จบก็คือ ยังมีบางคนซ่อนตัวอีกยาวและนี่ก็เป็นเรื่องราวตำนานเสือเจ้าพ่อปากน้ำประวัติศาสตร์ของคนไทย RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ